เอ่ยถึงคนปล่อยคลิป ผกก.โจ้ ถึงนครสวรรค์แล้ว เมื่อเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ รองผบตร คุมตัวพันตำรวจเอกทิติสัน อุทนผล หรือผกก.โจ้ อดีตผกก.สภ.เมืองนครสวรรค์ มาทำบันทึกการจับกุมที่สภ.เมืองนครสวรรค์ ภายหลังจากที่มีการแถลงข่าวจับกุมที่กองบังคับการปราบปราม จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวพันตำรวจเอกทิติสันไปสอบปากคำเพิ่มเติม ที่ภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนมีการฝากขังในช่วงเช้าต่อไป ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้สอบถามพันตำรวจเอกทิติสันหรือผกก.โจ้ ว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ที่ปล่อยคลิปหรือไม่ พันตำรวจเอกทิติสันหรือผกก.โจ้กล่าวเพียงสั้นๆว่าไม่เป็นไรครับ อโหสิกรรมให้ครับ